สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามา ดูฮกหลงนะคะ จะมาดูว่าฮกหลงกับ บอนสีไกรทองประเสริฐนะคะ มีลักษณะ แตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะคะเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็คือฮกหลงนะคะ ฮกหลงของเราที่บ้านค่อนข้างที่จะมีต้น ต้นใหญ่ต้นเล็กหลายกระถางอยู่นะคะแต่ว่าไกรทองประเสริฐนี่เรามีอยู่ต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูโดยรวมก่อนนะคะนี่คือไกรทองประเสริฐนะคะ มาดูลักษณะของฮกหลงก่อนนะคะ ฮกหลงนะคะ จะมี เส้นใบนะคะหรือว่ากระดูกใบนะคะ สีเขียวนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สีเขียวตรงกลางนะคะก็จะ ออกประมาณเส้น เส้นตรงกลางนะคะหรือว่ากระดูกใบตรงกลางนะคะก็จะมีขาวนะคะท่านผู้ชมไล่ดูให้ดีนะคะนี่ก็คือฮกหลงที่ถ่ายให้ดู ต้นฮกหลงนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางที่ กอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู อ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังใบนะคะ หลังใบก็จะมี ลักษณะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ เหมือนกันค่ะด้านหน้าเป็นอย่างไร หลังใบก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ใบนี้นะคะ ขอบใบเขาก็จะแซมเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ที่ถ่ายให้ดูนี่คือฮกหลงทั้งหมดนะคะจะไม่มี บอนสีอย่างอื่นปนมาเลยนะคะ ฮกหลงอย่างเดียวนะคะเพราะว่าที่บ้านนี่ปลูกปลูกแต่ฮกหลงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะใบเล็กใบใหญ่นะคะที่ออกมา ส่วนต้นใบนี้นะคะส่วนใบนี้นี่ก็คือเขาออกมาตอนแรกก็จะสีชมพูประมาณนี้แหละค่ะนี่คือใบใหม่ของเขานะคะท่านผู้ชมใบใหม่ออกมาก็สีเข้มอย่างนี้ค่ะชมพูเข้มนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยมากค่ะ เส้นใบเขาก็จะ เนี่ยค่ะ เส้นใบหรือกระดูกใบนะคะสีเขียว สังเกตดูดีๆนะคะฮกหลงใบ ใบของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหม แล้วแต่ลวดลายจริงๆนะคะ ดูดูใบนี้สิคะท่านผู้ชม เห็นขอบใบไหมคะ เส้นใบสีเขียว ส่วนขอบใบก็จะมี ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยใบนี้กำลังถ่ายให้ดูนะเห็นไหมคะขอบใบก็จะเขียวนะคะ เขียวแล้วก็แกมด้วยชมพูเห็นไหมคะ นี่ก็คือกอเดียวกันนะคะ แตกมาจากกอเดียวกันนะคะท่านผู้ชมและใบนี้เห็นไหมคะ เทียบกันให้ดูเลยนี่สองใบ ใบนี้ขอบใบเห็นไหมคะ สีชมพู มีเขียวไหมมีแต่นิดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ นี่สามใบนี่กอเดียวกันนะคะ ส่วนใบนี้เขาเกิดมา มานานแล้วนะคะเห็นไหมคะเขียวเข้มเลย ที่ถ่ายให้ดูนี่คือฮกหลงทั้งนั้นนะคะ ไม่มีต้นอื่นแกมมาเลยนะคะ ค่ะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าฮกหลงนะคะ จากต้นเดียวกันนะคะแตกใบออกมาเห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่ ใบแรกนะคะ นี่ใบแรกใบนี้นะคะเห็นไหมคะจะเทียบกันให้ดูเลยค่ะ ใบนี้นะคะท่านผู้ชม กระดูกใบนะคะสีเขียวขอบใบ สีชมพูก็จะมีเขียวปนนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ นี่ ใบนี้นะคะท่านผู้ชม ใบที่สองเนี่ย เห็นไหมคะสองใบเนี่ยถ่ายให้ดูเทียบกันดูเลยนะคะความแตกต่าง นี่ค่ะ แต่ก็ใบนี้ ก็คล้ายๆกันอยู่นะคะ สองใบนี้ใบนี้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ ใบนี้เขาเกิดมานานแล้ว ใบที่สามนี่ค่ะ นี่ค่ะ สามใบ อ่าเรามาดูใบที่สี่นะคะนี่เห็นไหมคะ ลวดลายของเขานะคะฮกหลงเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขานะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม โอ้กอนี้ขึ้นมาใหม่เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะพอใบเขากางออกนะคะหลอดก็แทงออกมาพร้อมกันเลยนะคะสอง สองหลอดนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมลายสวยมากเลยค่ะ เราชมแล้วเรารู้สึกว่าอืมมัน มันมีความสุขอะค่ะ อย่างบอกไม่ถูกเนาะ นี่ก็คือใบฮกหลงนะคะ อ่าหลังจากเราดูฮกหลงมาแล้วนะคะเรามาดูไกรทองประเสริฐนะคะ ที่บ้านเพิ่งซื้อมานะคะ วันอาทิตย์ที่แล้วเนาะเราไปซื้อ ต้นนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ เจ้าของร้านบอกว่า ตอนแรกเขาจะไม่ขายให้นะคะเขาบอกว่ามีต้นใหญ่ต้นเดียวเขาก็เลี้ยงมานาน เขาเลี้ยงมานาน แต่ เขามีต้นเล็กขายอยู่นะคะ ต้นเล็กก็น่าจะสัก สี่ห้าร้อยบาทนะคะแต่ว่าเรา เอ่อใบเขานะคะยังไม่กัดสีเลยเราก็เลย ขอซื้อต้นนี้มานะคะ นี่ค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ นี่ค่ะ คนละแบบกับฮกหลงเลยนะคะ นี่ใบฮกหลงนะคะ นี่ไกรทองประเสริฐนะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ เขาจะมีใบ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น สี ออก ออกชมพูเข้มนะคะค่อนค่อนไป สีแดงนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะครึ่งใบแล้วก็อีกครึ่งใบนะคะเขาจะมี ชมพูเขียวปนนะคะ นี่ค่ะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม เส้นใบเขาก็จะสีเดียวกันกับใบนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะพอดูฝั่งนี้นะคะ เส้นใบก็จะออกเขียว เขียวชมพูนิดๆเห็นไหมคะ ลายเขาก็จะมีเสน่ห์อีกแบบนะคะเมื่อเทียบกับฮกหลงนะคะเสน่ห์ของเขาก็จะมีคนละแบบกันนะคะเห็นไหมคะ ครึ่งใบ ส่วนใบที่สามใบที่สามนี่ ออกชมพูแดงเข้มนะคะนิดนึงนะคะ ที่ถ่ายให้ดูนะคะด้านหลังใบนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าใบเป็นยังไง ด้านหลังใบก็คือ จะสีเดียวกันนะคะก็คือถ้าแดงข้างหน้าเป็นยังไงด้านหลังก็จะ ทะลุมาแบบนี้แหละค่ะ สีเขานะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือไกรทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชม ตามร้านนะคะท่านผู้ชม เราสังเกตดูนะคะก็ไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีน้อยมากนะคะ นี่ค่ะ ความสวยงามของเขา แต่ละแบบนะคะก็สวยแตกต่างกันไปค่ะ ไกรทองประเสริฐนะคะแล้วก็ฮกหลงนะคะ ค่ะวันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะคะใครมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ รับฟังยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ